กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter Television Instagram และโลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพทฤษฎีแบ่งแยกแล้วปกครอง ประเทศในเอเชียผู้นำในเอเชียประชาชนในเอเชียหรือชมพูทวีป ตกเป็นเบี้ยล่างของการวางหมาก ให้ฆ่ากันตลอดเวลา ทฤษฎีแบ่งแยกและปกครองภาษาอังกฤษเรียกว่า divide and rule ในตะวันออกกลางพวกแขกก็เหมือนกันแหละครับซุนีชีอะ เป็นหลายร้อยปีแล้วครับท่านที่เคารพที่สร้างความ แบ่งแยกแล้วปกครอง วิธีการของมหาอำนาจหรือนักล่าอาณานิคม ผู้ที่ใช้ทฤษฎีนี้มากที่สุดคือสหราชอาณาจักร หรือประเทศอังกฤษ ท่านผู้ฟังที่เคารพตั้งแต่สมัยจักรพรรดินีวิกตอเรียหรือใครต่อใครนี่นะครับเขาก็พยายามที่จะให้คนในโลกนี้ แบ่งแยกกัน เช่น อินเดียก็มีหลายศาสนา ชัดๆที่สุดคือระหว่างฮินดูพุทธและมุสลิมหรือศาสนาอิสลาม คนอินเดียก็รบราฆ่าฟันกันตลอดเวลาแล้วก็ต่อมาแยกประเทศ เป็นอินเดียปากีสถานตะวันตกปากีสถานตะวันออกทุกวันนี้ก็เป็นบังกลาเทศ ก็ยังมีแคชเมียร์อยู่อีกครับ ในยวนก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องพุทธศาสนา ระหว่างคริสต์กับพุทธ ในศรีลังกาที่ผมจะเล่าวันนี้ก็คือการสร้างความแตกแยก ระหว่างชนชาติ นั่นคือทมิฬกับสิงหล ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เป็นนักรัฐศาสตร์ประเทศไทยผมยังไม่เคยได้ยินได้ฟังเท่าไหร่ ที่เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สมัยนี้อายุก็รุ่นหลานผมรุ่นลูกผมนี่ก็ท่องทฤษฎีที่ถูกปกปิดไว้มาก ผมนี่ไปเองเลยครับ จับหน้า หรือแฟนของพวกทมิฬนาดูเพื่อนๆผมก็มีหลายคน ก็พยายามที่จะไปพบ ประภาการันซึ่งเป็นหัวหน้ากบฏพยัคฆ์ทมิฬอีแลม เวรุพิไลประภาการันนี่เขาก็จะมีลักษณะคล้ายคนปากใต้ครับท่านที่ครับ ผมไปได้ทุนศึกษาที่มหาวิทยาลัยแคนดี้ก็พบพวกทั้งทมิฬจากจับหน้า ผมดูแล้วมันเหมือนบางย่าเหลญาติผมหยิกหน้าก็ตัวสูงนะ หน้าดำ สิงหนก็หน้าคล้ายผมเนี่ยครับท่านที่เคารพก็มีหลายคนเหมือนกัน ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับ เกาะศรีลังกาหยดน้ำเล็กนิดเดียวเปลี่ยนชื่อมาก็หลายชื่อแล้ว จนล่าสุดนี่เขาเรียกว่าศรีลังกา ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพศรีลังกาเป็นเมืองขึ้นของ3ประเทศนะครับท่านที่เคารพครับคือของอังกฤษโปรตุเกสและฮอลันดา ทะเลาะเบาะแว้งกันเองในกลุ่มมาเฟีย <laughs> เราต้องอย่าลืมนะครับว่าในยุคล่าอาณานิคมล่าเมืองขึ้นนี้ประเทศที่เข้ามาในมหาสมุทรอินเดียอ้อมแหลมกูดโฮปนะครับไม่มีคลองสุเอซของเฟอร์ดินานด์เดอเลเชปก่อนนะ แล้วก็มาก็มี โปรตุเกส ขนมทองหยิบฝอยทองที่เรากินกันอยู่นี่นะครับไม่ใช่คนไทยทำนะมาจากโปรตุเกสไทยเราก็เที่ยวมั่วขนมไทยขนมไทยผมยังไม่แน่ใจขนมไทยคือขนมอะไรบ้างสงสัยจะเป็นข้าวหลาม ใส่มะพร้าวกะทิแบบบ้านผมนะครับหรือว่าลูกมะม่วงหิมพานต์ หมกและก็คั่วก็ไม่แน่ใจว่าคั่วเองหรือเปล่า ตามมาด้วยฮอลันดาหรือฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ แล้วก็อังกฤษขมวดหมดเลยครับท่านที่เคารพ อินเดียศรีลังกานี่มีปัญหามามาก แล้วคนอินเดีย ที่เป็นชาวทมิฬนี่เขา เชื่อมั่นว่าเป็นพันปีแล้วเขาคือ เจ้าผู้ครองนคร ชมพูทวีป เพราะฉะนั้นชาวทมิฬนี่เขาก็จะภูมิใจ พวกเพื่อนผมสหายผม สหายเวลุพินไลประภากรันเขาก็ภาคภูมิใจ ที่เขามีส่วนร่วมในการขับไล่อังกฤษแล้วก็ต่อสู้อย่าง พลีชีพนี่เรื่องนี้สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นอังกฤษก็เลยรู้แก้ว ตอนแรกๆอังกฤษยึดศรีลังกาได้ด้วย ก็เห็นว่าศรีลังกานี่เหมาะที่จะปลูกกาแฟ เสร็จแล้วก็ไปปลูกกาแฟตามไหล่เขาตามอะไรเอาพวกสิงหลไปปลูกพวกสิงหลนับถือพุทธศาสนาพระเกี้ยวแก้ว พวกนี้ปลูกกาแฟก็ไม่ได้สับปะรด คือไม่เคยทำไอ้พืชแปลกๆยกเว้นปลูกว่ามันหรือว่าปลูกไอ้พวก ผลไม้ที่มาแบบประเทศไทยเรานี่นะครับปลูกกล้วย หรือไม่ก็ปลูกข้าวปลูกมะพร้าวแบบปักใต้อะนะครับท่านที่เคารพแกงก็คล้ายปักใต้แต่กลิ่นไม่เหมือนกัน ผมนึกว่าเป็นแกงเหลืองที่ไหนได้พอกินเข้าไปเหมือนน้ำหนวก แทบจะอ้วกเหมือนกันเพราะว่ากลิ่นไอ้พวกเครื่องเทศไม่เหมือนกัน อินเดียก็รำคาญเลยไปเอาพวกทมิฬ จากรัฐทมิฬนาดู ทมิฬจากรัฐทมิฬนาดูนี่ทุกวันนี้มีประมาณ50 ล้านคนนะครับ เขาก็เอามาแล้วก็เปลี่ยนเป็นปลูกชา คนอังกฤษก็กลัวพวกสิงหนหัวรุนแรงกลัวพวกพื้นเมืองทมิฬ บางส่วน จะขึ้นไปฆ่า เพราะฉะนั้นพวกลูกน้องของจักรพรรดินีวิกตอเรียสหราชอาณาจักรหรือบริเตนใหญ่นี่จะสร้างอาคารไว้ที่สูงๆครับ เหมือนที่มาเลเซียเนี่ยพี่น้องประชาชนที่ไปแล้วก็จะเห็นได้ชัดว่าพวก เจ้าผู้ครองนครจากอังกฤษเนี่ยไว้หนวดยาวๆแล้วก็ใส่หมวกแบบทหารไทยทุกวันเนี่ยหมวกกลมๆเนี่ย <laughs> หนีขึ้นไปยืนอยู่บนภูเขานั่น เพราะคอยดูว่าพวกกบฏจะขึ้นมาก็เลยเอาปืนยาวปลยบยิงหัวมันเสียให้ตายปลยบนี่เป็นปืนสามารถยิงได้ถึง 2,000 เมตรนะครับ ผมยิงมาแล้วมี5 นัดใส่เป็นแม็ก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  ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพอังกฤษก็เอาชาวทมิฬเนี่ย มา ปลูกชาประสบความสำเร็จนะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพในที่สุดคนอังกฤษก็เอาชาจากอังกฤษไปถวายพระนางวิกตอเรียและข้าราชบริพารที่ลอนดอนประเทศ สหราชอาณาจักร หลังจากนั้นแหละครับท่านผู้ฟังที่เคารพชาวสิงหลก็ไม่พอใจ ที่ชาวทมิฬ เริ่ม แอคอาร์ครับเพราะว่าชาวทมิฬเขาเป็นนักสู้จากรัฐทมิฬนาดูคนไทยเข้าใจผิดนะชาวทมิฬนี่ในอังกฤษยุคชมพูทวีปเนี่ยเขาเรียกว่าพวกราวีเดียน เพราะฉะนั้นเวรุพิไลประภาการันเขาก็คิดฮึกเหิมที่จะทำอะไรต่ออะไรตามอุดมการณ์ของเขาเมื่อ600 ปีก่อน นี่คือปัญหาครับท่านที่เคารพ เขาก็เก็บเล็กผสมน้อยประวัติศาสตร์การต่อสู้ ทมิฬกับสิงหลนี่มันรบกันมาก่อนนะครับ600 ปีก่อนนู่นแหละ เพราะว่ามันไม่ถูกคอกันเรื่องศาสนา แล้วก็เรื่อง ดูหมิ่นดูแคลนเชื้อชาติกัน ศรีลังกาเมื่อได้รับเอกราช โซโลมอนบันนาราไนยเก โซโลมอนบันดารานายเก ก็คือสามีของสิริมาโวบันนารานายเก <laughs> ชื่อแขกนี่ผมพยายามท่องจำยาก พี่เรนธราพีพี่กรมชาเทวานั้นของเนปาลผมเล่าไปแล้วนะ นี่มาเจอโซโลมอนบันนารานายเกยาวกว่านี้ครับผมจำไม่ไหวแล้วเอาเป็นนั้นว่าจำหัวจำหาง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพโซโลมอนบันนารานายเกก็ได้รับ การมอบหมายเป็นนายกรัฐมนตรีของ ประเทศศรีลังกา เมื่อได้รับเอกราชแล้ว ก็ได้บริหารประเทศในฐานะที่เป็นชาวสิงหลนับถือพุทธศาสนา โซโลมอนบรรณาราดายาเกก็ประกาศให้ภาษาสิงหลเป็นภาษาราชการ คล้ายๆภาษาปักใต้ครับท่านที่เคารพครับ ภาษาปักใต้เป็นภาษาราชการท่านนึกภาพดูนี่ถ้าคนกรุงเทพ ผมประกาศให้เป็นภาษาเมืองนครศรีธรรมราชแล้วออกแถลงการ กราบสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพครับในฐานะที่ผมได้เป็นผู้นำของประเทศสยามคนใหม่ ก็จึงประกาศให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ให้ใช้ภาษาปากใต้เป็นภาษาราชการ ใครคิดเที่ยงหรือเป็นกบฏผมจะต้องปราบปรามให้สิ้นซาก <laughs> เห็นไหมครับท่านนี่ครับ พวกทำบินไม่ยอมครับบอกว่าอย่างนี้มันดูถูกกันนี่ว่าเอาภาษาอะไรไม่รู้มาเป็นภาษาราชการเป็นภาษากลางเพราะฉะนั้นก็ทะเลาะเบาะแว้งกันทั้งประเทศเลย ประท้วงกันรุนแรงมากแล้วก็มีการพลีชีพฆ่ากันรุนแรงเลยครับระหว่าง ชาวทมิฬจากจับหน้ากับพวกสิงหล แล้วก็ก่อขบวนการมีนายเวรุพินไลประภากรันนี่แหละเป็นผู้นำบอกว่าเราต้อง กอบกู้เอกราชและก่อแยกประเทศ เป็น อาณาจักรพยัคฆ์ทมิฬอีแลม เมืองหลวงชื่อจับหน้าส่วนไอ้พวกสิงหลมันไปอยู่ของมันไปที่โคลัมโบ <laughs> ไอ้พวกปักใต้ไปเป็นเมืองหลวงก็ไปอยู่ของมันไปกับสุเทพเทือกสุบรรณที่ธาราวรวดี วังชยา <laughs> เห็นไหมครับท่านนี่ครับนี่เสาสนทนาผมเอาเรื่องจริงมาพูดทั้งนั้นไอ้นักรัฐศาสตร์ตายหมดแล้วประเทศไทยจุฬาลงกรณ์ธรรมศาสตร์มันถึงไม่เชิญผมไปพูด เพราะเก่งกว่ามันในพวกด็อกเตอร์ทุกวันนี้มันพูดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ คณะราษฎร คณะราชการยังพูดไม่ออกเลยไม่เข้าใจเลยว่าที่ผมพูดนี่หมายถึงอะไร วันนี้ก็บอกว่าจะส่งจดหมายไปให้ พระเจ้าแผ่นดินเพื่อปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แค่นี้ก็เจอไอ้พวกสุเทพเทือกสุบรรณดักคอแล้ว งูไอ้พวกคณะราษฎรนี่ มันสำเริบสืบสานตอนนี้ปักใต้มันเชื่อกันหมดนะว่าเอาระเบิดเข้าไปในพระราชวังรู้ป่ะดินี่เขาเรียกการเมือง ประเทศไทยซึ่งเน่าไม่มีรากฐาน นักการเมืองไทยไม่เคยมีเหมือนเขาหรอกครับท่านที่เคารพ นายโซโลมอนบรรณาราดายเกก็ถึงปราบปรามรุนแรงกับพวก ทามินีแลม แต่ว่าสู้ไม่ไหว เกิดความโกลาหลโอลหม่านตายกันพลีชีพกันทั้งเด็กเยาวชนของพยัคฆ์ทามินีแลมเขาไม่พูดมากหรอก พกระเบิดติดตัวบุกเข้าไปเลย ตายเป็นตายทิ้ง100 ศพ200 ศพ นายโซโลมอนบรรณารานายเกก็คิดว่าอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว จึงเปลี่ยน ไม่ให้ใช้ภาษา สิงหลเป็นภาษาราชการให้ใช้ภาษากลางแบบที่ผมพูดเนี่ย โอ้พี่น้องประชาชนชาวศรีลังกาที่เคารพทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความสงบสุขในประเทศคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ข้าพเจ้าเป็นนายกรัฐมนตรีจึงขอประกาศว่า เลิก ใช้ภาษาสิงหลเป็นภาษาราชการให้ใช้ภาษาทามิล <laughs> ทีนี้แหละครับท่านที่เคารพนึกว่าพวกสิงหลนี่เป็นพวกหน่อมแนม สิงหลบวชพระเลยครับท่านที่เคารพไปต้อนรับนายกรัฐมนตรีโซโลมอนบรรณารายเก เป็นแถวเลยพระภิกษุสงฆ์เหลืองอร่ามปัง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  <laughs> ตายคารถเลยพระยิงกบาลนายกรัฐมนตรีโซโลมอนบรรณารานายเก ตอนหลังก็วุ่นวายกันทั้งประเทศนะครับผมไปพอดีช่วงนั้น ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ เมียของ โซโลมอนบรรณารายเกชื่อสิริมาโวบรรณารายเกก็ขึ้นรับตำแหน่งต่อมา แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพยายามสงบศึก ให้ ภาษาสิงหลกลับมาอีกแล้วทีนี้มันก็ทะเลาะกันบนรถยนต์รถไฟนี่ผมนั่งอยู่ที่สถานีกิโนเลี้ยงอยู่ครับท่านดีเขาแล้วมันชกกันเป็นแถวเลยผมถามว่าแยกยังไงเนี่ยระหว่างทามินกับสิงหลมันบอกรู้ ปุ้งปังปุ้งปังผมว่าอะไรผมเป็นใครอ่ะมันบอกรู้ต่างประเทศ เป็นเสียมาจากญี่ปุ่นแน่มันคิดว่าผมเป็นญี่ปุ่นนะครับท่านดีก็ ให้เพื่อนผมเห็นมันชกปุ้งปังปุ้งปังทั้งขบวนรถเลยเสร็จแล้วจบกันดื้อๆเป่านกหวีดตำรวจก็มาปี๊ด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  เกิดเหตุการณ์1999ไม่คาดฝันพกระเบิดติดตัวเข้าไป เพื่อหมายจะระเบิดประธานาธิบดี จันทริกากุมาราตุงคะ จันทริกากุมาราตุงคะเป็นประธานาธิบดี สิริมาโวบรรณารานายเกเป็น นายกรัฐมนตรี จันทริกากุมาราตุงคะเป็นใครครับท่านผู้ฟังรู้ไหมครับลูกสาวคนโปรดของโซโลมอนบรรณารานายเกเห็นไหมในศรีลังกามันไม่พ้นไปจากบรรณารานายเก โอ้โหระเบิดลงแหลกลานเลย ปรากฏว่า ทั้งคู่ดวงแข็ง ทั้งแม่และลูกสาวไม่ตายแต่คนอื่นตายมากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในปีค.ศ. 2543 ก็ระเบิดอีกก่อนหน้านั้นที่ผมไปนี่ระเบิดเรื่อยขี่จักรยานตูมเข้าไป ที่มาเปิดงานผมก็ตายไปด้วยครับรัฐมนตรีอุตสาหกรรม นี่คือการเมืองในเอเชียที่สร้างความแตกแยกและปกครอง Divide and Rule เพราะฉะนั้นประเทศไทยมันไม่มีนักการเมืองที่จะพลีชีพหรอกครับวิ่งหนีจุกดูดบอด ผมนี่พูดตรงๆเลยนะครับแม้แต่หลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือดร.ปรีดีพนมยงค์ไปก็ไปรับไม่กลับมาสู้เลย ฟิลิปปินส์นี่นะครับเบนิโยอาคิโนถูกเฟอร์ดินานด์อีมากอสขับไล่เขากลับมายอมตายเลยยืนอยู่บนเครื่องบินเลยครับยอมตายบอกว่า ตายก็ช่าง <laughs> ประเทศไทยคนอย่างผมเห็นไหมเนี่ยขึ้นบัญชีเกือบตาย50 บาทมันยังไม่ให้เลยเพราะฉะนั้นประเทศไทยเรานี้อย่ามาหาเลยคณะราษฎร พลุพลุโผล่โผล่เสร็จแล้วก็จบด้วยทหารรัฐประหาร นักการเมืองไทยก็วิ่งหนีจุกตูดรอให้เขาเอาไปร่วมรัฐบาลสันดานเดียวกันเราเห็นชัดพรรคเพื่อไทย กี่คนล่ะนั่งอยู่ใน คณะคสช.คณะรัฐมนตรีสาบานเท็จ เลขาธิการพรรคไทยรักไทยด้วยซ้ำสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแบบเวรุพิไลประภาการันไม่มี พยัคฆามินีแรมไม่มี และก็ชาวสิงหนที่บวชเป็นพระแล้วก็ไปยิง <laughs> คือหมายความบวชอยู่แล้วไปยิงเปี้ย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 ง นายกรัฐมนตรีโซโลมอนบรรณารายาเก เบนิโยอากิโน ยิงเลย เฟอร์ดินานด์อีมากอสก็สั่งเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บตาย คอราโซนาคีโนเขาเป็นใหญ่ได้ประเทศไทยมีแต่กราบ สู้ไปกราบไปสู้ไปกราบไปเด็กตายไปก่อนเสื้อแดงตายก่อน100 ศพ คณะราษฎรตายอีก 3,000 ศพแบบเสงละวิน ฉันจะกลับมา ซูจีลูกสาวองซานเขาไม่เคยเช่นนั้นตายด้วยกันอยู่ในบ้านถ้าจะยิงมาเลยนี่คือการเมืองที่อังกฤษสร้างไว้ และเขารู้ว่าการตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่นมันย่อยยับอัปราสวัสดีครับ